ก็ต้องกราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักสะสมนะครับทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับในคลิปนี้นะครับเราก็มีเหรียญนะครับ2 บาทนะครับที่ถูกผลิตในช่วงสมัยรัชกาลที่9นะครับ ที่ จะมาประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆ FC นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญ2 บาทแบบที่เป็นสีทองนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆ FC นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องด้วยนะครับ อันนี้ก็นะครับ ก่อนจะมาพูดถึงในส่วนของการรับซื้อนะเราต้องพูดถึงในส่วนของปีเหรียญที่ผลิตก่อน นะครับ ซึ่งเหรียญ2 บาทนะครับที่ เหรียญ2 บาทนะครับที่เป็นสีทองนะครับจะถูกผลิตตั้งแต่ปีพ.ศ. 2551 มาจนถึงปีพ.ศ. 2560 นะครับ เหรียญ2 บาทเนี่ยก็จะมีด้วยกันอยู่2สีนั่นก็คือ แบบที่เป็นสีขาวนะครับแล้วก็แบบที่เป็นสีทองแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นทองเหลืองนะไม่ใช่ทองแท้นะครับเพื่อนๆ FC เดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะครับคิดว่าเป็นทองแท้นะครับอันนี้ก็เป็นทองเหลืองนะครับผสมทองแดงนั่นเอง ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นวัดพระบรม บรพตนะครับผม วัดพระบรมบรรพต แล้วก็เป็นเหรียญชนิดราคา2 บาทนะครับ ซึ่งเหรียญ2 บาทนะครับปี 2559นะครับก็เป็นหนึ่งในเหรียญ2 บาทสีทองนะครับที่ถูกผลิตในช่วงสมัยรัชกาลที่ 9 แล้วราคาณปัจจุบันมีการรับซื้อกันสูงถึงเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายให้เพื่อนๆ FC ฟังดังนี้ นะครับ ก็เหรียญ2 บาทนะครับปี 2559นะครับเป็นเหรียญผลิตหมุนเวียนทั่วไปนะครับจำนวนการผลิตเนี่ยก็หลักร้อยล้านเหรียญต่อปีนะครับก็คือปีนี้ ผลิต100 ล้านเหรียญนั่นเอง ส่วนราคานะครับณตอนนี้นะครับสภาพที่มันไม่สวยนะครับกับสภาพแบบปกตินะครับจะยังไม่มีราคาในตลาดนักสะสมนะครับแต่เป็นเพื่อน FC นะครับ ลองฟังข้อมูลที่ผมจะพูดดังต่อไปนี้นะครับ เหรียญ2 บาทนะครับที่เป็นปี 2559นะครับเพื่อนๆ FC ถ้า เพื่อนๆ FC ดูตรงนี้นะครับ ดูคำว่าพศนะครับ ถ้าเป็นพศ 2549นะครับถ้าเป็นพศ 2549 แล้วเป็นสีทอง นะครับแล้วเป็นสีทองแบบนี้นะครับมีราคาในตลาดนักสะสมทันที นะครับ หาเหรียญ2 บาทนะครับที่เป็นปี 2549นะครับที่เป็นสีทองนะครับ จะมีราคา ทางการตลาดทันทีนะครับ เข้าใจได้ง่ายๆนะครับแค่เป็นปีเนี่ย2549เพื่อนๆ FC สามารถส่งเข้ามาขายผมได้เลยนะครับ เพราะว่า มันเป็นเหรียญผลิตผิดพลาดแล้วก็เป็นเหรียญที่ หาได้ยากในตลาดนักสะสมนั่นเอง นะครับ ส่วนปี59นะครับรับที่เป็นสีเงินนะครับสีเงินที่ไม่ใช่สีทองเหลืองนะครับขึ้นไป ราคาก็มาตกลงกันได้นะครับ สีเงินเนี่ยถ้าเป็นสีเงินปี59เนี่ยจะถูกกว่าสีทองที่เป็นปี49นะครับอันนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับให้กับเพื่อนๆ FC ที่ติดตามรับชมคลิปของผมนะครับแล้วก็ติดตามทาง channel ของเรานะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ด้วยละกันโอเคนะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
Yes!